ถ้ายังทนเจ็บคอกันอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ดูนี่ Rolton K100 ถูกสุดราคา 259 บาท ใช้งานได้สูงสุด 6 ชั่วโมง มีช่อง AUX มาให้ ไมค์สายก็มีมาให้ แบตเตอรี่ก็มีมาให้ สายชาร์จมีมาให้ และเข็มขัดก็มีมาให้ ใครอยากลองรุ่นเริ่มต้นต้องตัวนี้เลย Rolton K100 อัปเกรดราคา 359 บาท ตัวนี้ดีขึ้นมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยใช้งานได้สูงสุด 8 ชั่วโมง ในกล่องได้ไมค์สายสายชาร์จและเข็มขัด ถ้าเอาประหยัดก็เอา K100 ถ้าเกิดอยากได้อัปเกรดอีกนิดนึงก็ไปที่ K100 อัปเกรดเลย Rolton K300 ราคา 499 บาท รุ่นยอดที่สามารถใช้งานได้ 8 ชั่วโมง ฟังวิทยุแบบ FM ได้มีช่อง TF card และช่อง USB มาให้ อัดเสียงได้ด้วยนะ ในกล่องได้ไมค์สาย ไมค์ติดปกเสื้อแบตเตอรี่ สายชาร์จ และสายคล้องคอมาให้ด้วย จะซื้อแบบฟังก์ชันจัดเต็มต้องตัวนี้เลย Rolton K400 Basic ราคา 329 บาท ดีไซน์สวยงามสามารถใช้งานได้สูงสุด 8 ชั่วโมง ไม่มีบลูทูธ ไม่มีวิทยุอัดเสียงได้ ในกล่องเนี่ยให้ไมค์สายสายชาร์จแบตเตอรี่และสายคล้องคอ เรียกได้ว่าถ้าใครสนใจแค่เสียงชัดและหน้าตานะ ไม่สนใจฟังก์ชันต้องตัวนี้เลย Rolton K400 FM ราคา 499 บาท ตัวท็อปจากตระกูล 400 สามารถใช้งานได้สูงสุด 8 ชั่วโมง มีวิทยุ มี USB มี TF card และสามารถอัดเสียงได้ ในกล่องได้ไมค์สาย ไมค์ติดปกเสื้อ แบตเตอรี่ สายชาร์จ ตัวรับส่งสัญญาณไร้สาย และเข็มขัด จะซื้อทั้งทีก็ต้องตัวนี้เลยรับประกันคุ้มแน่นอน Rolton K500 ราคา 359 บาท ตัวนี้โคตรคุ้มใช้งานได้ 6-8 ชั่วโมง มีวิทยุ มีบลูทูธ มีช่อง USB และช่อง TF card มาให้สามารถอัดเสียงได้ ในกล่องได้ไมค์สายสายชาร์จ และสายคล้องคอ คุ้มขนาดนี้ซื้อเถอะจะได้ไม่เจ็บคอ Rolton K700 ราคา 499 บาท เหมาะสำหรับสาย outdoor ใช้งานได้ 5-6 ชั่วโมง มีวิทยุ มีช่อง USB มีช่อง TF card มาให้ สามารถอัดเสียงได้ มีบลูทูธมาให้นะ ในกล่องได้ไมค์สายสายชาร์จแบตเตอรี่และคู่มือ ถ้าแค่ต้องการเสียงดังมากๆ ก็ตัวนี้เลย Rolton K700 Plus ราคา 699 บาท ที่สุดของ Rolton ใช้งานได้ 5-6 ชั่วโมง มีวิทยุ มีบลูทูธ มีช่อง USB และช่อง TF card สามารถอัดเสียงได้ ในกล่องได้ไมค์สาย ตัวรับส่งสัญญาณไร้สาย สายคล้องคอสายชาร์จและคู่มือ ตัวจบก็ต้องตัวนี้แหละ จะซื้อไม่ซื้อ ขายขนาดนี้แล้ว